ทุกคำบ่นว่า คือความปรารถนาดี ใช้ความเมตตาปราณี คอยชี้หนทางเดินให้ ร้อยเหนื่อยพันหนัก กลั่นเป็นรักและห่วงใย เพื่อทำหน้าที่ยิ่งใหญ่ เป็นคนผู้ให้วิชา ทุ่มเทเพื่อศิษย์จากจิตวิญญาณของครู แสนเพียรเพื่อการเรียนรู้ ยังสู้ยังส่งเรื่อยมา ให้ศิษย์ถึงฝั่งด้วยแรงหวังแรงศรัทธา เหนื่อยกายและใจทว่า เป็นสุขอยู่ทุกนาที ความภูมิใจมิได้อยู่ในพานไหว้ครู แต่อยู่ในวันที่รู้ ว่าศิษย์นั้นไปได้ดี เรือจ้างลำแกร่ง ยังพายสุดแรงที่มี พ่อพิมพ์แม่พิมพ์วันนี้ ยังพิมพ์คนดีสุดแรงหัวใจ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครูเดี่ยวพาลุย เช้า วันพุธที่ สอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เมื่อวานเกิดเหตุการณ์ใหญ่ครับ เกิดความสูญเสีย ทั้งชีวิตและทรัพย์สิน นะครับ ซึ่ง เกิดอุบัติเหตุ รถ บัส นะครับ ทัศนศึกษาของนักเรียน นะที่จังหวัดอุทัยธานี เกิดอุบัติเหตุนะครับ ไฟไหม้ นะทำให้นักเรียนและคุณครูได้เสียชีวิต หลายคน นะครับ ซึ่งหนึ่งในนั้นนะก็มีคุณครูที่ คอยดูแลนักเรียนนะครับ ประจำรถ ที่สละ ชีวิตของตนเอง นะครับ เพื่อปกป้องดูแลลูกศิษย์ ก็ขอชื่นชมครับ ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของคุณครูด้วยครับ ที่ คุณครูปฏิบัติหน้าที่จนถึงวินาทีสุดท้าย ของชีวิต คุณครูไม่ได้หนีลงจากรถเพื่อเอาตัวรอด คุณครูไม่ได้ทิ้งนักเรียน แต่คุณครูก็ยังอุตส่าห์นะครับ ดูแลนักเรียนบนรถ นะครับจนจบชีวิตพร้อมกับนักเรียนอีกหลาย ราย ในเหตุการณ์ครั้งนี้ ก็ขอสวัสดีจิตวิญญาณของความเป็นครูครับ ที่ท่านได้เสียสละชีวิต นะครับ เพื่อดูแล เด็กๆ นะครับที่เป็น ลูกๆของท่าน นะครับ ซึ่งบางคนอาจจะรอดชีวิตบางคนอาจจะเสียชีวิต นะครับ ก็ ดังที่เห็นเป็นข่าวนะครับดังนั้น ในวันนี้จึง อยากบอกว่า สิ่งที่คุณครู ได้สละชีวิตเพื่อ ช่วยเหลือนักเรียนนะคงไม่สูญเปล่า นะคงจะเป็น ที่จดจำ เป็นที่ นึกถึง ของคนทั่วไปของทุกคนของคนไทย นะครับ ซึ่ง จะนำไปสู่ การแก้ไขปัญหาในอนาคตเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์ แบบนี้เกิดขึ้นอีก นะครับ ก็ ขอส่งดวงวิญญาณของคุณครูนะครับ ในครั้งนี้นะครับไปสู่สุคติ นะครับ ก็พูดถึงเรื่องของ อุบัติเหตุ คงไม่อยากมีนะครับไม่อยากเกิด เหตุการณ์แบบนี้ เกิดความสูญเสียอย่าง ใหญ่หลวง นะครับทั้งชีวิตร่างกายจิตใจ ไม่ว่าจะเป็นผู้ปกครอง ไม่ว่าจะเป็น บุคคลอื่นที่เห็นเหตุการณ์ล้วนแต่ เศร้าสลดทั้งนั้น นะครับ ดังนั้น ต่อไปคงจะมีมาตรการที่ป้องกันแก้ไขปัญหาเหล่านี้เพื่อไม่ให้เกิดขึ้นอีกครั้ง เพราะชีวิตของคนแต่ละคน มันไม่สามารถที่จะ เรียกกลับมาได้อีก มันไม่สามารถที่จะ ย้อน ได้อีก ดังนั้น จะต้องช่วยกัน นะไม่ว่าจะเป็น กระทรวงสาธารณสุขโรงเรียน คุณครู ผู้ปกครองนะ แม้แต่ผู้ประกอบการรถ นะ จะต้องมีมาตรการที่ เข้มงวด มาตรการที่ ป้องกัน เพื่อไม่ให้เกิดอุบัติเหตุ แบบนี้ขึ้นอีกในสังคมไทย นะครับจะเห็นว่า ทุกภาคส่วนนะ ก็จะเข้ามาร่วมมือร่วมใจช่วยเหลือกัน นะไม่จะเป็นหน่วยกู้ภัยเจ้าที่ตำรวจนะครับหน่วยงานรัฐบาลต่างๆก็มาช่วยกัน แต่ บุคคลที่ อยู่ในใจของ คนไทยทั่วไปคือคุณครู ที่เสียสละ ตัวเอง นะ ถ้าคุณครูจะหนีออกลงจากรถ นะผมก็คิดว่าน่าจะออกมาได้ แต่คุณครูคงจะไม่คิดเช่นนั้น คงจะช่วยเหลือนักเรียนที่อยู่ในรถ ให้ได้ปลอดภัยมากที่สุด ให้ได้ลงมามากที่สุด นะคุณครูก็จะเป็นคนสุดท้าย นะที่จะลงจากรถ นะครับ นี่คือความเสียสละ ของคำว่าครูนะครับ ซึ่งไม่ได้มาง่ายๆนะครับ คลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ